เลยหน่วยการเรียนรู้ที่2ชุมชนของเรา เรื่องอะไรอ่านพร้อมกันเลยค่ะ การคาดคะเนเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ต่างๆนั่นเลยคะการเกิดเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ยบางเหตุการณ์เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะคะบางเหตุการณ์ก็อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้และบางเหตุการณ์เนี่ยไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนวันนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับการคาดคะเนเกี่ยวกับการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ต่างๆ ความน่าจะเป็นเบื้องต้น ทุกคนอ่านพร้อมกันเลยค่ะนักเรียนต้นทางและเรียนปลายทางค่ะ
ความน่าจะเป็นเบื้องต้นหมายถึงโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นซึ่งเหตุการณ์นั้นอาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อาจจะเกิดหรือไม่ก็ได้
นะเดี๋ยวอ่านก่อนเดี๋ยวจะแก้นิดหนึ่งเพราะว่าขึ้นหายไปนะอ่านก่อน
หรือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เดี๋ยวคุณครูขอแก้สไลด์นิดหนึ่งค่ะขออภัยนิดหนึ่งเพราะว่า คำว่าขึ้นหายไปนะคะแต่นักเรียนก็อ่านได้แสดงว่าเรียนเก่งนะเนี่ยเดาถูกนะเนี่ย หัวเราะ พอบอกว่าเดาถูกหัวเราะชอบใจได้ยินเสียงใครหัวเราะ เอาอีกหนึ่งครั้งพร้อมกันทั้งเรียนต้นทางและเรียนปลายทาง
ความน่าจะเป็นเบื้องต้นหมายถึงโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นซึ่งเหตุการณ์นั้นอาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ความน่าจะเป็นเบื้องต้นหมายถึงโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งๆจะเกิดขึ้นซึ่งเหตุการณ์นั้นอาจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะมานะทดลองสุ่มหยิบลูกปิงปองนะคะในกล่อง การหยิบ ลูกปิงปองในกล่องไม่โดยการที่เราไม่มองเนี่ยเราเรียกว่าการสุ่มหยิบ โอกาสของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเรียนต้นทางและเรียนปลายทางเดี๋ยวมาดูพร้อมกัน อะไรคะ นักเรียนมาดูในกล่องในกล่องนี้ยังไม่มีอะไรเลยค่ะนักเรียนยังไม่ได้ใส่อะไรไว้เลยนะเดี๋ยวเรียนว่าคุณครูแอบใส่อะไรไว้หรือเปล่า ไม่มีนะในกล่องไม่ได้ใส่อะไรไว้เลยนะมีไหมในกล่องมีอะไรไหมไม่มี ทีนี้จะใส่ลูกปิงปองลงไปในกล่อง นี่ลูกปิงปองสีอะไรคะ ใส่ลงไปในกล่องหนึ่งลูกนี่ลูกปิงปองสีอะไรคะ ใส่ลงไปเป็นกี่ลูกแล้ว ลูกปิงปองสีอะไรคะ ในกล่องมีลูกปิงปองสีชมพูกี่ลูก เราจะนะคะทดลองสุ่มหยิบลูกปิงปอง โดยที่ไม่มองนะคะการหยิบลูกปิงปองโดยการที่เราไม่มองเนี่ยเราเรียกว่าการสุ่มหยิบโอกาสของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร นะหยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูกสุธิดามาเลยค่ะคนสวยของครูวันนี้นะคะ ยืนข้างๆกล่องนะคะ น่ารักมากเลยวันนี้แต่งตัวน่ารักด้วยนะคะสุธิดาหยิบลูกปิงปองในกล่องขึ้นมาหนึ่งลูกโดยที่ไม่มอง โอกาสของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนดู ชูให้เพื่อนดูด้วยทั้งต้นทางและปลายทางสุธิดาหยิบได้ลูกปิงปองสีอะไรคะนักเรียน สีชมพู ใส่ลงไปสุธิดาใส่ลงไป หยิบครั้งต่อไปสุธิดาหยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูกสุ่มหยิบขึ้นมาหนึ่งลูกไม่มองก็ได้ลูกปิงปองสีอะไร ใส่ลงไปในกล่องอีก <laughs> ต่อไปหยิบอีก สุ่มหยิบลูกปิงปองโดยไม่มอง โอกาสของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูสิ หยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูกได้ลูกปิงปองสีอะไร สีชมพูเอาปรบมือให้สุธิดาค่ะเก่งมากค่ะนะคะนักเรียนในกล่องมีลูกปิงปองสีชมพูอยู่3ลูกนะคะสุธิดาต้องการหยิบลูกปิงปองโดยที่ไม่มองเราเรียกว่าการสุ่มหยิบโอกาสของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูกหยิบแล้วได้ลูกปิงปองสีชมพูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะในกล่องมีเพียงลูกปิงปองสีอะไรเท่านั้น แล้วถ้าหยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูกหยิบแล้วได้ลูกปิงปองสีฟ้าเหตุการณ์นี้ ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะในกล่องมีลูกปิงปองสีอะไรเท่านั้น สีชมพูหยิบลูกปิงปองขึ้นมาสองลูกหยิบแล้วได้ลูกปิงปองสีชมพูเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะในกล่องมีเพียงลูกปิงปองสีชมพูเท่านั้นนะคะหยิบลูกปิงปองขึ้นมาสองลูกสุ่มหยิบโดยไม่มองนะคะ หยิบแล้วได้ลูกปิงปองสีเขียวทั้งสองลูกเหตุการณ์นี้
ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่น
ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปทดลองกันต่อเปลี่ยนสีบ้างนะเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีนิดนึง ดูนะในกล่องจะใส่ลงไป สีอะไรคะนักเรียน สีส้มสีส้ม เมื่อกี้บอกว่าสีอะไรคะ สีอะไรคะ สีอะไรคะเนี่ย ไม่ใช่สีชมพูสีอะไรคะ สีส้มใครบอกสีชมพูเดี๋ยวคุณครูบอกว่าเอ๊ะนี่เป็นสีส้มบอกสีชมพูหรือว่าคุณครูผิดเปล่าไม่ผิดนะสีอะไรคะ สีส้มทั้งเรียนต้นตาเอาใส่ลงไปมีไหมในกล่องมีลูกปองสีอื่นอยู่หรือเปล่าไม่มีสีอะไรคะเนี่ย สีส้มเอาใส่ลงไปสีอะไรคะเนี่ย สีเขียวในกล่องนี้มีลูกปองสีส้มอยู่กี่ลูก สีเขียวอยู่กี่ลูก เมื่อกี้สุทธิดาและรอบนี้เอานักเรียนชายบ้างใครแต่งตัวหล่อที่สุดคัดเลือกเลยในห้องนี้เร็วๆมาหยิบลูกปิงปองโดยไม่มองหรือที่เราเรียกว่าการสุ่มหยิบโอกาสของเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรใครคะ สหรัฐโอ้โหมาไกลเพื่อนเร็ว สหรัฐอยู่ไหนโอ้โหเอาปรบมือให้สหรัฐหน่อย นานๆจะได้หล่อสักหนึ่งครั้งน่ารักมาอย่าไม่มองห้ามมองนะคะ สหรัฐต้องการหยิบลูกปิงปองในกล่องโดยไม่มองหรือเราเรียกว่าการสุ่มหยิบโอกาสของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรหยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูกหยิบชูให้เพื่อนดูเลย หยิบได้ลูกปิงปองสีอะไร สีส้มเอาใส่ลงไป ยังไม่มองห้ามมองนะ <laughs> หยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูก ชูให้เพื่อนดูเดี๋ยวเพื่อนไม่เห็นเพื่อนต้นต่างเอาใส่ลงไปในกล่อง หยิบขึ้นมาหนึ่งลูกสุ่มหยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูกได้สีอะไร สีเขียวใส่ลงไป แล้วหยิบอีกโดยที่ไม่มอง สีส้มปรบมือให้สหรัฐหน่อยค่ะเก่งมากนะคะ ในกล่องเนี่ยมีลูกปิงปองสีส้มอยู่กี่ลูก สีเขียวอยู่กี่ลูก นะคะโอกาสของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการสุ่มหยิบลูกปิงปองหยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูกเนี่ยหยิบได้ลูกปิงปองเนี่ย สีส้มหรือสีเขียวเนี่ยเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรคะนักเรียน เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะหยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูกเนี่ยหยิบได้สีส้มหรือสีเขียวเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วถ้าสุ่มหยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูกหยิบได้ลูกปิงปองสีส้มเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้อาจจะหยิบได้ลูกปิงปองสีเขียวก็ได้เพราะเมื่อกี้นี้สหรัฐหยิบได้สีเขียวใช่ไหมเพราะว่าในกล่องมีลูกปิงปองสีอะไรอยู่ด้วย สีเขียวอยู่ด้วยหยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูกหยิบได้ลูกปิงปองสีส้มเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้เพราะในกล่องนี้มีลูกปิงปองสีอะไรอยู่ด้วย สีเขียวหยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูกหยิบแล้วได้ลูกปิงปองสีเขียวเหตุการณ์นี้
อาจจะเกิด
อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้เพราะในกล่องมีลูกปิงปองสีอะไรอยู่ด้วย สีส้มอยู่ด้วยดังนั้นหยิบได้ลูกปิงปองสีเขียวเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้เพราะในกล่องมีลูกปิงปองสีส้มอยู่ด้วย หยิบลูกปิงปองขึ้นมาหนึ่งลูกหยิบได้ลูกปิงปองสีแดงเหตุการณ์นี้ ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะโอกาสที่จะหยิบได้ลูกปิงปองสีใดมีมากกว่ากัน โอกาสที่หยิบได้ลูกปิงปองสีส้มมีมากกว่าใช่ไหมคะนักเรียนเพราะในกล่องมีลูกปิงปองสีอะไรมากกว่า สีส้มอ่ะทีนี้ตัวแทนหนึ่งคนมาสุ่มหยิบลูกปิงปอง โดยสองลูกหยิบครั้งละสอง